ต้องบอกว่าช่วงหนึ่งในรายการหนิงปณิตานั้นก็ได้ปล่อยโฮเล่าว่าเป๊กสัญชัยทนไม่ไหว เรียกหนิงปณิตาจินจรินมาคุยก่อนยุติความสัมพันธ์ กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อก่อนหน้านี้ได้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ภาพหลุดคล้ายสามีนางร้ายควงสาวไปเท เดี่ยวต่างประเทศที่สนามบินแถมในอินสตาแกรมของจินจรินก็ได้มีทางด้านพี่คนสนิทหนิงปณิตา เข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่าสายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายจนหนิงปณิตามาเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซบโชว์ โดยช่วงหนึ่งในรายการหนิงปณิตานั้นก็ได้ปล่อยโฮเล่าว่าเป๊กสัญชัยทนไม่ไหวเรียกหนิงปณิตาจินจรินมาคุยก่อนยุติความสัมพันธ์โดยเธอกล่าวว่าฝ่ายชายเป็นคนเอ่ยปากขอหย่ามีผู้หญิงทีก็ขอหย่าที แถมพูดว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็เลิก จนช่วงที่หนิงไปอยู่เที่ยวที่เกาหลีเป็นข่าวช่วงวาเลนไทน์หลังกลับมาที่เมืองไทยแล้วพี่ๆที่เคารพของหนิงและจินเองหลายๆท่านก็ทนไม่ไหวก็เรียกให้มาเคลียร์มาคุยแต่การคุยวันนั้น ก็ยังพูดว่าต้องการจะหย่าจินเป็นคนพูดมีผู้หญิงทีก็ขอหย่าทีหนิงเหนื่อยมันกระทบกับครอบครัวทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครไม่มีปัญหา แต่ทุกความสัมพันธ์จะดีขึ้นต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่จะแก้ไขเราเคยคุยกันแต่ก็จบแบบเดิมๆ ขอเอ่ยชื่อพี่เป๊กสัญชัยเรียกไปนั่งคุยก็จบว่าเราจะทำให้ดีที่สุดแต่หลังจากกลับจากเกาหลีก็ยังยืนยันในแบบนี้ด้วยคำพูดที่ว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงคนนี้ก็เลิกจินเป็นคนพูดได้ แล้วเราจะรับผิดชอบลูกร่วมกันอย่างไรเขาก็ให้ข้อเสนอมา1 234ทำข้อตกลง1ฉบับเพื่อยื่นให้ทนาย ทำถูกต้องตามกฎหมาย